สวัสดีค่ะ ยินดีเข้าสู่ช่องพังอรทัยนะคะ วันนี้มาพบกับน้องอรทัยแล้วก็แม่เพชรมณีของเรานะคะ แม่ๆค่ะ นี่แม่ลูกนะคะ แม่ลูก ความรักความอบอุ่นนะคะ น้องอรทัยแล้วก็แม่เพชรมณีของเรานะคะ แม่ๆคะวันนี้นะคะ แม่ลูกนะคะก็เป็นความอบอุ่นนะคะ ความอบอุ่นที่ยิ่งใหญ่นะคะ ที่แม่กับลูกนะคะ นี่มีให้กันแล้วก็มอบให้กันนะคะแม่ๆค่ะ ตอนนี้น้องอรทัยนะคะ แล้วก็แม่เพชรของเรานะคะ ก็มา ยืนคอเคกันนะคะแม่ๆค่ะ ตอนนี้น้องอรทัยของเรา ถามข่าวแม่เพชรของเราใหญ่เลยนะคะแม่ๆค่ะถามข่าวแม่เพชรของเราใหญ่เลยนะคะ <laughs> แม่เพชรสบายดีไหมคะ แม่เพชรของเรานะคะนี่หันตูดให้แม่แล้ว หันตูดให้แม่แล้วนะคะแม่ๆคะนี่ <laughs> เอ้ยเนาะ หันตูดให้คุณแม่แล้วนะคะนี่ คอเกลือคอเกลือใหญ่เลย <laughs> สายรักสายสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ความอบอุ่นนะคะ แม่กับลูกนะคะ แม่ๆคะ นี่แม่กับลูกนะคะ นี่นะคะ คือความรักความผูกพันนะคะ สายใยนะคะ ความรักความผูกพันระหว่างน้องอรทัยแล้วก็ แม่เพชรมณีของเรานะคะ สายรักสายสัมพันธ์นะคะ ระหว่างแม่เพชรมณีแล้วก็น้องอรทัยของเรานะคะแม่ๆค่ะ ก็เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ แม่ๆค่ะ เป็นภาพที่อบอุ่นมากๆเลยนะคะ วันนี้ไม่ได้ยินเสียงนะคะ ไม่ได้ยินเสียงเลยนะคะ แม่มาปกตินะคะ แม่มาอยู่ด้วยนะคะ เสียงจะสนั่นหวั่นไหวตลอดเวลานะคะแม่ๆค่ะ เสียงจะสนั่นหวั่นไหวตลอดเวลาเลยนะคะ วันนี้ไม่มีเสียงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้ไม่มีเสียงนะคะ น้องอรทัยของเราไม่มีเสียงนะจ้าวันนี้ <laughs> มาอยู่กับแม่ แม่ไม่อยู่ด้วยนะคะ ได้ยินเสียง โอ้โอ้ได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงแล้วนะคะ อันนี้แม่ลูกนะคะ ในช่วงเช้านะคะ ในช่วงเช้ามาอยู่ด้วยกันนะคะนี่ <laughs> คุณแม่เพชรของเรานะคะ ถามข่าวลูกสาวนะคะถามข่าวลูกสาวด้วยนะคะนี่ ส่วนลูกสาวกินอย่างเดียวค่ะ กินอย่างเดียว โอ้ยคุณแม่มาอยู่ด้วยตอนนี้นะคะ ไม่มีเสียงนะคะ ไม่มีเสียง ปกติน้องจะเสียงตลอดเวลาเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าแม่เพชรนะคะ แม่เพชรมี มายืนด้วยนะคะ ยืนใกล้ๆนะคะ จะส่งเสียงตลอดนะคะ แต่วันนี้นะคะ เงียบมากๆเลยสาวเราไทยของเรานะคะ เงียบมากๆเลยนะคะแม่ๆค่ะเงียบมากๆเลย ไม่มีเสียงนะคะไม่มีเสียง นี่เสียงไปไหนหมดเนาะเนี่ยเนาะ ปกติแล้วถ้าแม่อยู่ด้วยนะคะจะส่งเสียงร้องนะคะส่งเสียงร้อง ดังลั่นเลยนะคะดังลั่นเลย <laughs> ไอ้ถามข่าวกันแล้วแม่กับลูก <laughs> ชมหน้าชมหน้าดูนะคะนี่ชมหน้าชมหน้าสองแม่ลูกนะคะ ชมหน้าสองแม่ลูกนะคะดู <laughs> ไปแล้วเอ้ยสิไปดูดนมแม่แล้วเนี่ย <laughs> โอ้ยเนาะ นี่คอเคลียร์คอเคลียร์กันใหญ่เลยนะคะแม่แม่คะ <laughs> ความรักความผูกพันนะคะแม่แม่คะสายใยรักนะคะสายใยรัก ความรักความอบอุ่นนะคะนี่โอ้ถูเลยแล้วถูอีกแล้ว <laughs> เอ้ยเพิ่นอะเพิ่นอะ เพิ่นฮักแม่เพิ่นหลายเพิ่นนะ <laughs> เฮ้ยเนาะ ถูอย่างเดียวค่ะถูอย่างเดียว โอ้ยจะว่าขั้นอย่างดอกเนาะ แล้วนะคะมาแล้ว <laughs> นี่ <laughs> มาเด้อมาเด้อ ไปอยู่ตรงช่วงตูด ไปอยู่ตรงช่วงตูดคุณแม่แล้วนะคะแล้วมาดูน้องไทยดมตูดแม่นะคะ <laughs> โอ้ยเนาะแหว ดมตูดแม่ก็เป็น เหม็นบ่ นี่มาดมตูดแม่ด้วยนะคะนี่ <laughs> โอ้ยอะไรเนาะ <laughs> มาดมตูดแม่ด้วยนะคะเฮ้ยเนาะ เพิ่นก็มาดมตูดแม่เพิ่นมานี่ นี่นะคะแม่แม่จ๋านี่นะคะ <laughs> มาดมตูดนะคะดมตูดแม่ด้วย <laughs> มีดมตูดนี่หอมแก้มกันด้วยแม่กับลูกหอมแก้มกันด้วยนี่มีจับมือนะคะจับมือ จับมือแม่เพชรของเราด้วยนะคะจับมือแม่เพชรของเราด้วย <laughs> นี่นะคะสายใยรัก ครอบครัวน้องอรทัยนะคะแม่เพชรมณีแล้วก็น้องอรทัยของเรานะคะนี่แม่ลูกสายใยรักความอบอุ่นนะคะในวันนี้นะคะแม่แม่คะนี่นะคะนานๆจะได้มีแบบ ภาพที่เรานะคะ ภาพครอบครัวเนาะภาพครอบครัว เฮ้ย สายใยรักแห่งแม่กับลูกนะคะแม่แม่คะ แม่แม่ท่านใดนะคะ ที่อยากจะเห็นภาพแบบนี้นะคะแม่แม่คะตอนนี้นะคะแม่ควานก็มาทำคลิปให้กับแม่แม่ได้รับชมกันแล้วนะคะแม่แม่คะก็เป็นความรักความผูกพันระหว่างแม่กับลูกนะคะแม่แม่คะ ถึงแม้ว่า น้องอรทัยของเราจะอยู่คนละที่นะคะแม่แม่คะจะอยู่คนละที่กับแม่เพชรของเรานะคะก็สายใยรักแม่กับลูกก็ยังไม่เคยจางหายนะคะไม่เคยจางหายนะคะแม่แม่คะยังรักและผูกพันกันเหมือนเดิมนะคะแม่แม่คะยังรักและผูกพันกันเหมือนเดิมนะคะแม่กับลูกนะคะแม่แม่คะถึงแม้ว่าเราจะอยู่คนละที่ก็ตามนะคะแม่แม่คะความรักความผูกพันก็มาเต็ม ร้อยเหมือนเดิมนะคะแม่ๆค่ะความรักความผูกพันก็มาเต็มร้อยเหมือนเดิมนะคะนี่ส่งเสียงส่งเสียงแล้วนะคะส่งเสียงปกติแล้วจะร้องนะคะจะร้องตลอดเลยนะคะส่งเสียงตลอดเลยนะคะแต่วันนี้นะคะเงียบมากๆเลยน้องอรทัยของเราเงียบมากๆมาโชว์บันหันมาทางนี้ก็มาโชว์บั้นท้ายให้แม่ๆได้รับชมอีกแล้วคุณแม่คะดูค่ะ <laughs> แม่เพชรของเรานะคะก็ยังถามข่าวคุณลูกนะคะ ยังถามข่าวน้องอรทัยของเรานะคะเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิม เฮ้ยเป็นไงลูกเป็นไง <laughs> ดีใจนะคะดีใจ นี่ดีใจนะคะดีใจ ฮึบฮึบฮึบ <laughs> เนาะ น้องอรทัยของเรานะคะถ้าแม่มาอยู่ด้วยอย่างนี้นะคะใกล้ชิดกันแบบนี้นะคะจะชอบถูนะคะชอบใช้ ตัวนะคะถูกับแม่นะคะนี่นะคะถูชอบถูตรงช่วงท้องด้วยนะคะนี่เอ้ยดีใจนะคะน้องอรทัยของเราก็ดีใจด้วยนะคะที่ได้มา อยู่กับแม่เพชรของเรานะคะแล้วก็ดีใจนะคะที่แม่เพชรของเราจะได้มีน้องให้กับน้องอรทัยของเราด้วยนะคะแม่ๆคะยังไงก็แวะมาเป็นกำลังใจให้น้องอรทัยนะคะแล้วก็แม่เพชรมณีของเราด้วยนะคะ นี่เราก็มารอรุ้นด้วยกันเนาะแม่ๆค่ะมารอรุ้นด้วยกันนะคะว่าแม่เพชรของเราจะ ก็ขอให้แม่เพชรของเรานะคะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะแม่ๆค่ะ จะได้มีน้องให้กับน้องอรทัยของเรานะคะแม่ๆค่ะ เราก็ส่งกำลังใจนะคะให้กับแม่เพชรของเราด้วยนะคะโอ้ไงไงลูกไง <laughs> เล่นฝุ่นตลบแล้วเล่นฝุ่นตลบแล้วโอ้คิดถึงแม่จังเลยจ้าคิดถึงแม่จังเลยนะจ้าพุ่นอะพุ่นอะพุ่นอะ คอเครือกันใหญ่เลยสาวน้อยสาวน้อยกอดโอ้กอดแม่ใหญ่เลยนะคะแม่ๆค่ะ นี่กอดแม่ใหญ่เลยหนูรักแม่นะคะนี่โมเมนต์แบบนี้นะคะแม่ๆค่ะโมเมนต์แบบนี้นะคะนี่กอดกอดโอ้ยคิดถึงแม่คิดถึงแม่ที่สุดนะคะคิดถึงแม่ที่สุดเลยจ้าเห็นไหม <laughs> นี่สายรักสายสัมพันธ์นะคะระหว่างแม่เพชรมณีกับน้องอรทัยนะคะคิดถึงจังเลยจ้าคิดถึงจังเลยนะคะนี่คิดถึงจังเลย นี่นะคะ <laughs> เห็นภาพอะไรเนี่ย <laughs> นี่นะคะนี่ ยืนรับบ่ดันฮะ ยืนหลับยืนหลับนะคะเนี่ย ถูไปถูมาเพิ่นก็นอนหลับยืนหลับบ่เนี่ย <laughs> ยืนไปยืนมานอนหลับอันยืนหลับเพิ่นมา <laughs> เฮ้ยเพิ่นอะเพิ่นอะส่งเสียงส่งเสียงค่ะแม่ๆค่ะส่งเสียงด้วยนะคะส่งเสียงด้วย นี่ ดีใจใหญ่ดีใจใหญ่นี่ชมหน้าแม่เพชรของเรานะคะ หน้าเต็มเลยค่ะหน้าเต็มเลย <laughs> อ้วนค่ะแม่ๆค่ะอ้วนมากเลยอ่ะเนี่ย <laughs> แม่เพชรของเราอ้วนมากเลยนี่ <laughs> เออคุณอะ แม่เพชรเป็นไงคะโอ้ยนี่อย่าจับตูดหนูนะ <laughs> อย่าจับตูดหนูแม่อย่าจับตูดหนู <laughs> คักขนาดค่ะคักขนาด <laughs> เฮ้ยเนาะ <laughs> เบาๆลูกเบาๆ <laughs> ดีใจนะคะดีใจแม่จับตูดไม่ได้อ้อแม่เพชรของเราก็ยืนจะหลับแล้วนะคะยืนจะหลับแล้วเนี่ย <laughs> เพราะว่าแม่เพชรของเรานะคะในช่วงกลางคืนนะคะก็จะนอนที่ ตรงป่านะคะตรงป่านะคะแม่ค่ะยุงก็จะเยอะนะคะในช่วงกลางคืนนะคะน้องก็อาจจะไม่ค่อยได้นอนเต็มที่นะคะแม่ค่ะเพราะว่าน้องแม่เพชรของเรานะคะต้องอยู่ ตรงป่าด้านหลังนั้นนะคะแม่ค่ะด้านหลังนั้นเลยนะคะแม่ค่ะ ด้านหลังป่าหญ้านะคะก็เลยทำให้ยุงเยอะเนาะแม่ค่ะในช่วงกลางคืนยุงเยอะนะคะ ยุงเยอะมากๆเลยนะคะโอ้น้องอไทยของเราเล่นดินแล้วนะคะตอนนี้ก็ยืนง่วงกันทั้งแม่ทั้งลูกแล้วนะคะแม่คะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็โอเคแค่นี้นะคะแม่ค่ะเดี๋ยวเราจะกลับมา รับชมคลิปต่อไปนะคะแม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากแม่พ่อทุกท่านนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับน้องอไทยของเราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวน้องอไทยของเราต่อๆไปนะคะแม่ค่ะ ก็เป็นคลิปสายรักสายผูกพันระหว่างแม่กับลูกนะคะเดี๋ยวเราจะกลับมาพบเจอกันใหม่นะคะในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ